สวัสดีครับผมก็มาแล้วนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้ทุกคนรอนานนะครับผม ก็ขอขอบคุณคุณปรีดามากนะครับที่สนับสนุน Geno Point มาให้ถึงสามรอบเลยนะครับเป็นจำนวนห้า Geno Point นะครับขอบคุณจริงๆครับผมสำหรับตอนนี้ผมก็คิดว่าทุกคนก็ควรอยากจะคงจะอยากจะไปฟังกันแล้วใช่ไหมครับก็ไปฟังกันเลยดีกว่าครับไปตอนที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ฉบับที่แตกต่าง Shocking World Record ของ Extreme King จุดเริ่มต้นของ Extreme King ท้องฟ้าและผืนดินต่างก็ต้อน ต่างก็ต้อนรับเผ่าพันธุ์นี้ ผู้หญิงคนนั้นอ่านบทนำด้วยเสียงที่ละเอียดละไม แต่หลังจากนั้นเธอก็หัวเราะออกมาด้วยความดูถูก <laughs> อวดดียิ่งนัก เขาก็เป็นแค่ทาสคนหนึ่งของผู้นำ Secret เขากล้าดียังไงถึงพูดแบบนั้นออกมา ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับผู้นำ Secret นี่อัลฟาของ Extreme King เคยเป็นทาสรับใช้ของ Secret ก่อนหน้านี้อย่างนั้นเหรอ หานเซินคิดด้วยความประหลาดใจ ผู้หญิงคนนั้นอ่าน Shocking World Record ต่อไป และหลังจากผ่านไปสักพัก เธอก็เริ่มจะดูรำคาญ นึกว่าจะเป็นอะไรที่พิเศษ นี่มันก็แค่เวอร์ชั่นห่วยๆของร่างสปิริตโลหิตของผู้นำ Secret เขายังมีหน้าเรียกมันว่าร่างกายแห่งราชันอีกอย่างนั้นเหรอ น่าหัวเราะสิ้นดี ดวงตาของหานเซินเบิกกว้างยิ่งกว่าเดิม ไม่มีทาง ร่างกายแห่งราชันของ Extreme King เป็นสิ่งที่ถูกคิดค้นด้วยผู้นำ Secret อย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงคนนั้นมองหนังสือในมือด้วยความรังเกียจ แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็อ่านมันจนจบ ขณะที่ดวงตาของเธอมองไปที่หน้าของหนังสือ หานเซินเองก็อ่านเนื้อหาของ Shocking World Record ไปพร้อมๆกับเธอด้วย ถึงแม้หนังสือเล่มนี้จะไม่ใช่ฉบับจริง แต่เนื้อหาของมันก็เหมือนกับ Shocking World Record ต้นฉบับทุกตัวอักษร มันเป็นวิชาจีโน่ที่ทรงพลังและประกอบไปด้วยหลายส่วน มันมีทุกอย่างที่คนคนหนึ่งต้องการ ถ้าสมาชิกคนหนึ่งของ Extreme King มีร่างกายแห่งราชันของตัวเอง พวกเขาก็สามารถจะเรียนรู้วิชาจากภายใน Shocking World Record นี้ได้ ทาสรับใช้คนนี้ขโมย Geno World Spirit ของเรา ต้องขอยอมรับว่าเขาเป็นคนที่ชาญฉลาด เขารวม Geno World Spirit กับร่างสปิริตโลหิตด้วยกัน แต่ทั้ง Geno World Spirit และร่างสปิริตโลหิตต่างก็ไม่สมบูรณ์ทั้งคู่ ดังนั้นไม่ว่าพวกมันจะรวมกันยังไง พวกมันก็ไม่มีทางที่จะไปถึงขั้นสุดท้ายได้ ผู้หญิงคนนั้นรู้สึกหมดความสนใจกับ Shocking World Record ของ Extreme King เธอนำมันกลับไปวางบนชั้นหนังสือเหมือนเดิม หานเซินอึ้งไปและคิดกับตัวเอง ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ดูแก่อะไร แต่เธอดูเหมือนกับว่าเธอมีชีวิตอยู่มาตั้งแต่ยุคสมัยผู้นำ Secret เรื่องแบบนั้นมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เธอมีชีวิตอยู่ยืนยาวขนาดไหนกัน แต่จะไปโทษท่านคนหนึ่งก็ไม่ได้ ที่เขาไม่ไปถึงระดับของยีนขั้นสุดยอด เพราะแม้แต่ผู้นำ Secret และเราเองก็ยังล้มเหลว ครั้งแล้วครั้งเล่า และเขาก็เป็นแค่ทาสทำได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่นับถือแล้ว เธอกลับไปนั่งลงบนเก้าอี้ หัวใจของหานเซินเต้นรัว ว่าอะไรนะ ยีนขั้นสุดยอดอย่างนั้นเหรอ ที่เธอพูดถึงเกี่ยวข้องกับ God Sanctuary หรือเปล่าเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นมองไปที่สมุดบันทึกด้วยความเบื่อหน่าย เธอปิดมันและนำมันกลับไปวางไว้ที่เดิม หลังจากนั้นเธอก็ถอนหายใจอีกครั้ง ยังคงไม่มีเบาะแสให้ไปต่อ ทำไมเรื่องราวของยีนถึงฝึกไม่ได้นะ แต่การลดคุณสมบัติที่จำเป็นจะทำมันเป็นไปไม่ได้ การที่จะสร้างยีนขั้นสุดยอดขึ้นมา เราควรจะทำยังไงดี หานเซินรู้สึกอึดอัดในลำคอ เขาต้องการจะตะโกนออกมา เรื่องราวของยีน นี่เจ้ากำลังวิจัยเรื่องราวของยีนอย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครกัน บางทีผู้นำของ Secret อาจจะพูดถูก มันเป็นไปไม่ได้ที่จะตัดสินความผิดพลาดในวิชาจีโน่ พวกเราจำเป็นต้องหาหนทางที่จะทำให้ยีนของสิ่งมีชีวิตวิวัฒนาการให้เร็วยิ่งขึ้น ถ้าพวกเราเร่งความเร็วในการวิวัฒนาการของยีนได้แล้วก็ แต่ถ้าเป็นแบบนั้น ทำไมพวกเราถึงยังจำเป็นต้องมีเรื่องราวของยีนอีกล่ะ ผู้หญิงคนนั้นส่ายหัวอย่างเหนื่อยใจ หานเซินยังไม่หายตกใจ ถ้าสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้พูดเป็นความจริงแล้วก็ เธอก็อาจจะเป็นคนที่คิดค้นเรื่องราวของยีนขึ้นมาจริงๆ แถมเธออาจจะมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับผู้นำซีเคร็ต และบางทีเธออาจจะรู้จักเขาเป็นการส่วนตัวก็ได้ หานเซินต้องการจะหนีไปจากผู้หญิงที่น่าสะพรึงกลัวคนนี้ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็อยากจะรู้ความลับของเธอให้มากกว่านี้ หานเซินไม่สามารถบอกถึงระดับของผู้หญิงคนนี้ได้ ถ้าเขาทำได้แล้วก็เขาอยากจะจับผู้หญิงคนนี้มัดเอาไว้และสอบสวนเธอ แต่เมื่อคำนึงถึงการที่ผู้หญิงคนนี้อาจจะมีชีวิตอยู่มาตั้งแต่ยุคสมัยของผู้นำซีเคร็ต เขาก็ละทิ้งความคิดนั้นไป มันยังมีเรื่องราวที่เขาไม่รู้เยอะเกินไป แต่เขาพอจะบอกได้ว่าถ้าต้องเผชิญหน้ากับผู้หญิงคนนี้ เขาจะตกอยู่ในอันตรายร้ายแรง ถ้าเธอทำการวิจัยร่วมกับผู้นำซีเคร็ตและเธอยังถือว่า Extreme King ไม่ได้มากไปกว่าทาสที่รับใช้ พลังของเธอก็ต้องไม่ธรรมดาด้วยเช่นกัน บางทีเธออาจจะไม่แข็งแกร่งอย่าง Purple Fight แต่มันก็มีโอกาสสูงที่เธอเป็นยอดฝีมือระดับเทพเจ้าขั้นสูง หานเซินไม่มั่นใจว่าจะรับมือกับคนแบบนั้นได้ ถ้าเขาเผยตัวเองออกมา เขาก็อาจจะตกเป็นฝ่ายที่ถูกสอบสวนซะเอง หานเซินต้องอดทนเอาไว้ ถ้าผู้หญิงคนนี้ยังคงพูดกับตัวเองต่อไป เธอก็อาจจะเผยความลับออกมามากขึ้น แต่เธอไม่ได้พูดถึงตัวเองทุกวัน ในบางวันนั้นเธอไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ Demon Spirit มาเยี่ยมเยียน เธอก็มักจะอารมณ์เสีย หลังจากที่ตะโกนสาปแช่ง Demon Spirit จนเขาจากไป เธอก็จะพูดกับตัวเองตลอดวันที่เหลือ แต่เธอไม่ได้พูดความลับอะไรออกมา ผู้หญิงคนนั้นใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการวิจัยเรื่องราวของยีน เธอใช้วิชาจีโน่หลายวิชาเพื่อทดลองและปรับแต่งมัน เธอลองหลายต่อหลายวิธี แต่มันก็ไม่มีวิธีไหนที่ดูจะได้ผล ขณะที่ผู้หญิงคนนั้นเขียนลงไปในสมุดบันทึก หานเซินก็เห็นเรื่องราวของยีนฉบับสมบูรณ์ หลังจากที่ตรวจดูคร่าวๆ เขาก็ยืนยันได้ว่ามันเป็นวิชาจีโน่ตัวเดียวกันกับที่เขาฝึกจริงๆ แต่มันมีความแตกต่างกันอยู่ เนื่องจากผู้หญิงคนนี้ได้ทำการปรับแต่งเรื่องราวของยีนมาโดยตลอด เนื้อหาบางส่วนของวิชาจีโน่จึงล้ำหน้ากว่าฉบับของหานเซิน แต่มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนัก เห็นได้ชัดว่าเรื่องราวของยีน ถูกคิดค้นจนเสร็จสมบูรณ์เมื่อนานมาแล้ว แต่เนื่องจากการฝึกเรื่องราวของยีนในฉบับดั้งเดิมเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ การปรับแต่งจึงเป็นสิ่งจำเป็น นอกเหนือจากฉบับดั้งเดิมแล้ว ผู้หญิงคนนี้ยังทดลองฉบับที่แตกต่างกันออกไปหลายร้อยแบบ เธอได้ทำให้แต่ละฉบับมีเอกลักษณ์ของตัวเอง โดยหวังว่าจะมีวิชาจีโน่รูปแบบใหม่ที่เหนือกว่าฉบับดั้งเดิม แต่ในที่สุดแล้วมันก็ไม่มีความพยายามไหนที่ประสบความสำเร็จเลย ฉบับปรับปรุงทุกฉบับเป็นการทดลองที่ล้มเหลวทั้งหมด ตัวหานเซินเองก็ได้ฝึกเรื่องราวของยีน ในตอนแรกที่เขาเริ่มฝึกมัน ระดับความแข็งแกร่งของเขาต่ำเกินกว่าที่จะฝึกวิชานี้ได้ แต่ด้วยการช่วยเหลือของชุดเกราะคริสตัลสีดำ เขาก็สามารถฝึกเรื่องราวของยีนได้สำเร็จ หานเซินเคยปรึกษาศาสตราจารย์ไปอี้ซานเกี่ยวกับวิชาจีโน่นี้ และได้รู้ว่ามันไม่มีทางที่สิ่งมีชีวิตธรรมดาจะฝึกเรื่องราวของยีนได้ เนื่องจากคุณสมบัติที่จำเป็นนั้นเป็นอะไรที่สับสนเกินกว่าที่เขาจะเข้าใจ ทางเดียวกันที่จะเรียนรู้มันได้ก็คือการที่มีร่างกายที่สมบูรณ์แบบดั่งเทพ แต่คนปกติมีข้อบกพร่องในร่างกายตัวเอง และข้อบกพร่องเพียงแค่นิดเดียวก็จะทำให้ไม่สามารถเรียนรู้มันได้ หานเซินมองดูผู้หญิงคนนั้นทำการวิจัยทุกวัน ถึงแม้การวิจัยของเธอจะไม่ได้คืบหน้าอะไร แต่หานเซินก็เริ่มเข้าใจเรื่องราวของยีนมากขึ้นเรื่อยๆ มันมีหลายเรื่องที่เขายังไม่เข้าใจในอดีต แต่ตอนนี้พวกมันกระจ่างแจ้งขึ้นมา ในขณะที่หานเซินกำลังเพลิดเพลินกับความรู้ใหม่ ผู้หญิงคนนี้ก็เดินออกไปจากบ้านไม้ เธอตรงเข้าไปที่บ่อน้ำที่อยู่ในสวน เธอย่อตัวและดูเหมือนว่าเธอกำลังจะดื่มน้ำ แต่เมื่อเธอเห็นภาพสะท้อนของตัวเอง เธอก็หยุดชะงักไป โอ้ ไม่นะ หานเซินได้รับความตกใจอย่างกระทันหัน ตอนที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เปิดเผย เธอเห็นเราแล้ว หานเซินรู้ว่านี่มันแย่มาก แต่เขารู้อยู่แล้วว่าในที่สุดก็ต้องเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ถ้าสิ่งมีชีวิตที่หานเซินแฝงตัวอยู่นั้นอยู่ใกล้เคียงกับผิวที่สามารถสะท้อนได้ หานเซินก็รู้ว่าตัวตนของเขาจะถูกเปิดโปงในไม่ช้าก็เร็ว ดังนั้นเขาจึงไม่ได้แตกตื่น เมื่อผู้หญิงคนนั้นเห็นความผิดปกติในดวงตาของเธอ แต่เธอก็ไม่ได้แตกตื่นอะไร เธอยิ้มและพูด น่าสนใจ เจ้ากล้ามาใช้เล่ห์กลกับดวงตาของคนอย่างข้าอย่างนั้นเหรอ เจ้ากล้ามาก หลังจากพูดแบบนั้นเธอก็ปลดปล่อยแสงสีทองที่ร้อนแรงในดวงตา มันเริ่มจากที่รูม่านตาและแพร่กระจายออกไปทั่วทั้งดวงตาของเธอ แสงนั้นค่อยๆต่อสู้กับสีแดงที่ปกคลุมดวงตาของเธอและเปลี่ยนมันให้กลายเป็นสีทอง หานเซินรู้สึกใจคอไม่ดี เขาไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังใช้พลังแบบไหนกันแน่ แต่หลังจากที่แสงสีทองกลืนกินดวงตาของเธอ ผู้หญิงคนนั้นก็เรียกพลังของเธอกลับไป แต่ทันทีที่ทำแบบนั้น สีแดงก็เข้าปกคลุมดวงตาของเธออีกครั้ง ฮะ โกลเด้นอายของข้าไม่ได้ผลอย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงคนนั้นพูดด้วยรอยยิ้ม หลังจากนั้นสีในดวงตาของเธอก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นสีดำเข้าปกคลุมทั้งลูกตาของเธอ เมื่อดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทแล้ว ผู้หญิงคนนั้นก็หยุดส่งพลังไปที่ดวงตา แต่เมื่อเธอหยุดส่งพลัง สีแดงก็กลับมาสู่ดวงตาของเธออีกครั้ง Darkness Eye ก็ไม่ได้ผลเช่นกันอย่างนั้นเหรอ น่าสนใจจริงๆ ผู้หญิงคนนั้นยังคงใช้เทคนิคต่างๆ เพื่อขับไล่หานเซินออกไป แต่ดูเหมือนจะไม่มีพลังอะไรที่ส่งผลกระทบต่อวิญญาณอสูร Blood Eye Evil God หานเซินดีใจกับความสามารถของวิญญาณอสูร พลังของวิญญาณอสูรระดับเทพกลายพันธุ์นี่สุดยอดจริงๆ แม้แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ทำอะไรเราไม่ได้ <laughs> ช่างน่าสนใจอะไรขนาดนี้ ผู้หญิงคนนั้นยิ้มกว้างออกมา แทนที่จะโมโหกับความล้มเหลว เธอกลับดูตื่นเต้นขึ้นมา หลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้ใช้วิชาดวงตาอะไรอีก เธอยกนิ้วมือขึ้นและเริ่มรวบรวมแสงบางอย่าง แสงจากปลายนิ้วของเธอเปลี่ยนเป็นกระจกที่ลอยอยู่ตรงหน้าของเธอ แต่มันไม่มีภาพสะท้อนของมนุษย์อยู่ภายในกระจกนั้น ผิวของกระจกเงินหมุนวนด้วยแสงประหลาด และในที่สุดแล้วมันก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม หลังจากนั้นไม่นานสีแดงที่หมุนวนก็เปลี่ยนเป็นรูปของ Blood Eye Evil God อ่า มันคือ Blood Eye Evil God ไม่แปลกใจเลยที่วิชาดวงตาของเราใช้ไม่ได้ผล เมื่อผู้หญิงคนนั้นเห็นรูปภาพของ Blood Eye Evil God เธอก็ยิ้มอย่างเข้าใจในอะไรบางอย่าง เธอยกนิ้วมือขึ้นและกดลงบนหน้าผาก หลังจากนั้นแสงจากปลายนิ้วก็พุ่งเข้าไปในดวงตาของเธอ ดวงตาของผู้หญิงคนนั้นที่หานเซินซ่อนตัวอยู่แตกกระจายเหมือนกับแก้ว ซึ่งทำให้หานเซินถูกขับไล่ออกมาข้างนอก เขาร่วงลงมาบนพื้นและพยายามจะกระโดดหนีออกไปจากบ้านในทันที นี่มันอะไรกัน นั่นมันไม่ใช่ Blood Eye Evil God ผู้หญิงคนนั้นพึมพำอย่างประหลาดใจ ดวงตาของเธอฟื้นตัวกลับมาในชั่วพริบตา และมือของเธอก็ไม่ได้หยุดเคลื่อนไหว เธอยกมือข้างหนึ่งขึ้นและปล่อยลูกคริสตัลไปทางหานเซินเพื่อกักขังตัวเขาเอาไว้ หานเซินเคลื่อนที่เพื่อหลบลูกคริสตัล แต่ผู้หญิงคนนั้นขยับตำแหน่งมือและปล่อยแสงประหลาดพุ่งเข้าสู่ตัวของหานเซินอย่างแม่นยำ ทำให้ร่างกายของหานเซินหนักขึ้นเรื่อยๆ ความเร็วของเขาลดลงไปอย่างมาก เขารู้สึกหมดเรี่ยวแรงและสายตาของเขาก็เบลอๆไป เขาไม่รู้เลยว่าผู้หญิงคนนั้นใช้วิชาจีโน่แบบไหนใส่เขากันแน่ หานเซินปลดปล่อยอาณาเขตกายหยก ซึ่งเปลี่ยนร่างกายของเขาให้เป็นน้ำแข็งที่เหมือนกับหยก หลังจากที่ทำแบบนั้นวิชาจีโน่ที่ทำให้อ่อนแรง ของผู้หญิงคนนั้นก็ไม่มีผลต่อหานเซินอีกต่อไป ทำให้เขาสามารถหลบการโจมตีของลูกคริสตัลครั้งที่สองได้ หลังจากนั้นเขาก็กระโดดข้ามรั้วบ้านไป ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นดูเหมือนกับว่าเป็นใบหน้าของแมวที่กำลังไล่จับหนู มันดูเหมือนกับว่าเธอได้เจออะไรที่น่าสนใจ หานเซินต้องการจะบินหนีออกไปจากเกาะ แต่ในทันทีที่เขาพยายามจะทำแบบนั้น เขาก็เห็นลูกคริสตัลพุ่งเข้ามาทางเขา หานเซินหลบหลีกมัน แต่ลูกคริสตัลนั้นระเบิดและกลายเป็นตาข่าย คริสตัลขนาดยักษ์ปกคลุมไปทั่วทั้งเกาะ ทำให้หานเซินไม่สามารถหนีไปได้ หานเซินกวัดแกว่งนิ้วมืออย่างบ้าคลั่งเพื่อใช้ดาบเส้นไหมค้ำยันตาข่ายคริสตัลเอาไว้ และในขณะเดียวกันเขาก็พยายามคิดหาหนทางที่จะเอาตัวรอดไปจากสถานการณ์ที่เลวร้ายนี้ หลังจากที่รับการโจมตีของเธอหลายครั้ง หานเซินก็สังเกตเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่เขาคาดคิดเอาไว้ อย่างมากเธอก็มีพลังระดับราชันเท่านั้น แต่เธอมีวิชาจีโน่หลากหลาย ทำให้เธอสามารถทำได้เกือบทุกอย่าง เมื่อเธอเห็นว่าคริสตัลตาข่ายของเธอไม่สามารถจับตัวหานเซินได้ เธอก็เปลี่ยนวิธีการ นิ้วมือของเธอกลายเป็นเหมือนกับใบมีด และเธอก็ใช้วิชาจีโน่หลายอย่าง เพื่อโจมตีใส่หานเซิน หานเซินพบว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะหลบมือของเธอ หานเซินเคยเผชิญหน้ากับยอดฝีมือที่แข็งแกร่งมากมายในชีวิตของเขา และบางคนนั้นก็มีวิชาที่หลากหลาย แต่ผู้หญิงคนนี้สามารถใช้ได้แทบจะทุกอย่าง เธอสามารถรวบรวมหลายสิบวิชาในการโจมตีครั้งเดียว เขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน การโจมตีของเธออาจจะเริ่มจากพลังไฟ แต่เมื่อพวกมันเข้ามาใกล้หานเซิน พวกมันอาจจะเปลี่ยนเป็นพลังทอง หรือพลังน้ำ การโจมตีนั้นอาจจะพุ่งเข้ามาหาเขาอย่างดุร้าย แต่หลังจากนั้นมันก็กลายเป็นอะไรที่อ่อนราวกับการจุมพิต ทั้งนิ้วมือ ฝ่ามือ มีด และดาบของเธอไม่ปล่อยให้หานเซินได้พักหายใจ นี่ไม่ใช่การต่อสู้ มันดูเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้กำลังแสดงศิลปะการต่อสู้ที่หลากหลาย หานเซินต่อสู้เพื่อป้องกันตัวเอง แต่เขาไม่สามารถเอาชนะเธอได้ และด้วยการที่ตาข่ายคริสตัลครอบคลุมเกาะแห่งนี้เอาไว้ เขาก็รู้ว่าไม่สามารถหนีไปได้ แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ดูตกใจเช่นเดียวกัน เธอ เธอรู้สึกว่าวิชาการต่อสู้ของหานเซินเป็นอะไรที่คุ้นๆ แต่พวกมันแตกต่างไปจากที่เธอเคยรู้จัก ดูเหมือนว่าเขาจะ ดูเหมือนว่าเขาจะฝึกตำราไร้อักษรของปราสาทนภา แต่ตำราไร้อักษรของเขาไม่เหมือนสักทีเดียว นี่มันน่าสนใจจริงๆ ผู้หญิงคนนั้นรู้สึกหลงใหลในวิชาที่หานเซินแสดงออกมา ผู้หญิงคนนั้นรู้จักวิชาจีโน่มากเกินไป หานเซินพยายามใช้วิชาที่เขาคิดว่าสามารถใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของเธอได้ แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ใช้วิชาจีโน่ที่คาดไม่ถึงเพื่อหนีจากวิกฤตได้เสมอ ข้าต้องขอโทษด้วย ข้าไม่ได้คิดจะล่วงละเมิดท่าน ข้ามาที่นี่เพราะเหตุการณ์มันพาไปเท่านั้น ข้าไม่ได้คิดที่จะทำร้ายท่าน หรือคิดจะทำอะไรท่านเลย ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วย หานเซินร้องขอขณะที่ต่อสู้อยู่ วิชาจิโน่อื่น ข้าเคยเห็นวิชาพวกนี้มาก่อนแล้ว ผู้หญิงคนนั้นพูด แต่มันไม่ได้เป็นการตอบรับคำร้องขอของหานเซิน หานเซินรู้วิชาจีโน่หลายอย่าง แต่เขาไม่คิดว่าพวกมันจะเหมาะสมกับสถานการณ์ในตอนนี้ ด้วยเหตุนั้นเขาจึงเลือกใช้วิชาที่สามารถโต้กลับการโจมตีของเธอได้ เมื่อผู้หญิงคนนั้นเห็นว่าหานเซินเลือกใช้แค่วิชาที่สามารถทำลายวิชาจีโน่ของเธอได้ เธอก็ดูรำคาญขึ้นมา ผู้หญิงคนนั้นสะบัดมือและคริสตัลตาข่ายก็ฉีกดาบเส้นไหมของหานเซินออก และร่วงลงมาจับตัวของเขา ภายในคริสตัลตาข่ายนั้นมีโซ่สสารมากมายแฝงอยู่ เจ้าเป็นระดับเทพเจ้า หานเซินรู้หานเซินรู้สึกตัวว่าผู้หญิงคนนั้นออมมือให้กับเขาจนถึงตอนนี้เธอยังไม่ได้ใช้พลังที่แท้จริง ตอนที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ผู้สร้างคริสตัลไลเซอร์ หานเซินอยากจะใช้พลังของร่างกายเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดเพื่อหนีไปจากคริสตัลตาข่าย แต่สุดท้ายแล้วเขาก็เลือกที่จะไม่ทำแบบนั้น เขาปล่อยให้ตัวเองถูกคริสตัลตาข่ายจับตัวเอาไว้แทน เจ้าเป็นใครกันแน่ ทำไมเจ้าถึงใช้ความสามารถของ Blood Eye Evil God ได้ ผู้หญิงคนนั้นถามหานเซินที่นอนอยู่กับพื้นราวกับเป็นปลาในตาข่าย ข้าเป็นองค์ชาย สิบหก ของ Extreme King ชื่อของข้าคือไปอี้ ข้าได้รับพลัง Blood Eye Evil God มาโดยบังเอิญ ก่อนที่หานเซินจะพูดจบใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นก็แข็งกร้าว เธอให้คริสตัลตาข่ายรัดตัวเขาแน่นกว่าเดิมพร้อมกับยกหานเซินขึ้นไปบนอากาศ กล้าดียังไงมาพูดโกหกกับข้า เจ้าเป็นคริสตัลไลเซอร์ที่ปลอมตัวเป็นหนึ่งใน Extreme King Blood Eye Evil God คือวิชาจีโน่ของ Blood Eye Evil God มันเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้มัน นอกจากเจ้าจะมียีนของ Blood Eye Evil God เจ้าคิดว่าข้าโง่หรือยังไง ผู้หญิงคนนั้นพูดใส่หานเซินอย่างเกรี้ยวกราด โซ่สสารหนึ่งปรากฏขึ้นมาและฟาดใส่หานเซิน โซ่สสารนั้นตัดลึกเข้าไปในเนื้อหนังของหานเซินจนเกิดเป็นบาดแผลที่เผยให้เห็นกระดูก ถ้าท่านรู้อยู่แล้วว่าข้าคือคริสตัลไลเซอร์ แล้วท่านจะมาถามข้าอีกทำไม หานเซินคิดอยู่ในใจแต่เขาพูดออกมาว่าข้าเป็นคริสตัลไลเซอร์ แต่ข้าเป็นเลือดผสม ในร่างกายของข้ามีสายเลือดของ Extreme King อยู่ และข้าก็ยังมีเลือดของ Blood Eye Evil God อยู่ด้วย ก่อนที่หานเซินจะพูดจบผู้หญิงคนนั้นก็ฟาดใส่เขาอีกครั้ง เลือดผสมอะไร การเป็นคริสตัลไลเซอร์ไม่ดีพอสำหรับเจ้าอย่างนั้นเหรอ ทำไมเจ้าถึงยอมสวามิภักดิ์ต่อเผ่าทาสรับใช้แบบนั้นล่ะ เลือดของ Blood Eye Evil God อย่างนั้นเหรอ บอกข้ามาว่าเจ้ามีเลือดของ Blood Eye Evil God ได้ยังไง ผู้หญิงคนนั้นโกรธอย่างมากและเธอก็ฟาดใส่ร่างกายของหานเซินซ้ำแล้วซ้ำเล่า หานเซินสาบานกับตัวเองว่าจะไม่ยั่วยุนักวิจัยหญิงคนนี้อีกแล้ว อารมณ์ของเธอนั้นแย่มาก แต่หานเซินก็รู้สึกได้ถึงบางสิ่ง เขาสังเกตเห็นได้ว่าผู้หญิงคนนี้โกรธ ก็เพราะเขาแกล้งทำตัวเป็นหนึ่งใน Extreme King เขาก็รีบพูดขึ้นมา ท่านเป็น Crystallizer เหมือนกับข้าอย่างนั้นเหรอ ท่านรู้จักเลฟเครซี่ไหม เลฟเครซี่อย่างนั้นเหรอ เลฟเครซี่และข้าเป็นเพื่อนสนิทกัน เจ้ารู้จักเลฟเครซี่อย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงคนนั้นทั้งประหลาดใจและสับสน ข้ารู้จักเขาและพวกเราก็ใกล้ชิดกันมากๆ ข้ายังได้เรียนรู้วิชาตัวหนึ่งมาจากเขาด้วย หานเซินพูดอย่างเร่งรีบ เมื่อเขายืนยันได้ว่าชื่อของเลฟเครซี่มีน้ำหนักกับผู้หญิงคนนี้ แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้สนใจอะไรกับสิ่งที่หานเซินพูด เธอมองเขาด้วยความดูถูก เลฟเครซี่ใจดีเกินไป เจ้าเป็น Crystallizer คนหนึ่ง ถึงแม้เจ้าจะเป็นศัตรูของเขา เขาก็ยินดีที่จะสอนให้กับเจ้า การที่ได้เรียนรู้วิชาจีโน่จากเขาไม่ได้หมายความว่าเจ้าจะใกล้ชิดกับเขาจริงๆ ถึงแม้เธอพูดแบบนั้น แต่เธอก็ยังปล่อยหานเซินออกมาจากคริสตัลตาข่าย ท่านมีชื่อว่าอะไร ท่านรู้จักเลฟเครซี่เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ หานเซินถามขณะที่ยืนขึ้นมาและปัดฝุ่นออกจากตัว ผู้หญิงคนนี้เป็น Crystallizer จริงๆ ซึ่งทำให้หานเซินประหลาดใจอย่างมาก จากข้อมูลที่เขาได้รู้มา Crystallizer ปรากฏตัวหลังจากที่ Secret ล่มสลายไป และ Crystallizer ก็ไม่เคยมีคนที่มีระดับเทพเจ้าอยู่ในเผ่าพันธุ์ของพวกเขาเช่นกัน ผู้หญิงคนนี้ทำการวิจัยร่วมกับผู้นำ Secret นั่นหมายความว่าเธอต้องเป็นคนที่ทรงอำนาจในยุคสมัยที่ Secret ปกครองจักรวาลจีโน่อยู่ ผู้หญิงคนนั้นเมินเฉยต่อคำถามของหานเซิน เธอมองไปที่เขาและพูด เจ้ามีสายเลือดของ Crystallizer แบบนั้นทำไมยีนของร่างกายเจ้าถึงได้วิวัฒนาการอย่างรวดเร็ว ยีนของข้าวิวัฒนาการได้เร็ว หานเซินถามและแกล้งทำเป็นว่าไม่รู้เรื่องอะไร ผู้หญิงคนนั้นมองหานเซินพร้อมกับขมวดคิ้ว นี่ไม่ควรเป็นไปได้ Crystallizer ของข้าจบการทดลองในฐานะความล้มเหลว ร่างกายของพวกเขาอ่อนแอและสติปัญญาของพวกเขาก็อยู่ในระดับที่พอใช้ได้ ทำไม Crystallizer คนนี้ถึงได้วิวัฒนาการเร็วนัก เมื่อหานเซินได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้สึกประหลาดใจอย่างมาก เขามองไปที่นางและถาม ท่านเป็นคนสร้างเผ่าพันธุ์ Crystallizer อย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงคนนั้นส่ายหัว ไม่ใช่สักทีเดียว Crystallizer อยู่มาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ข้าใช้ทรัพยากรของ Secret เพื่อปรับแต่งยีนของ Crystallizer ข้าพยายามเร่งกระบวนการการวิวัฒนาการของพวกเขา แต่มันไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากนัก ถึงมันจะได้ผลดีกว่าที่ข้าคาดคิดเอาไว้ แต่ความแข็งแกร่งทางร่างกายและการวิวัฒนาการของพวกเขายังถือว่าแย่ พวกเขามีสติปัญญาที่ดี พวกเขาเป็นผู้ช่วยที่ดี สมบูรณ์แบบสำหรับงานของข้า และเลฟเครซี่ก็เป็นหนึ่งในพวกเขา หลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็เริ่มเดินกลับไปที่บ้านไม้ เนื่องจากผู้หญิงคนนั้นไม่ได้เป็นภัยต่อเขาแล้ว ดังนั้นเขาจึงยังไม่คิดจะหนีออกไปจากที่นี่ เขาต้องการรู้ความลับให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้ มันเห็นได้ชัดว่าครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นบุคคลที่สำคัญใน Secret เธอต้องเป็นหัวหน้าฝ่ายวิจัยหรืออะไรทำนองนั้น เธอจะต้องรู้อะไรมากมาย นั่นหมายความว่าท่านเป็นคนคิดเรื่องราวของยีนอย่างนั้นเหรอ หานเซินถามขณะที่เดินมาถึงประตู ครั้งหนึ่งผู้นำซีเคร็ตและข้าคิดค้นเรื่องราวของยีนร่วมกัน แต่มันล้มเหลว ผู้หญิงคนนั้นหันกลับมามองหานเซินและพูดต่อ เลฟเครซี่บอกเจ้าเกี่ยวกับเรื่องราวของยีนอย่างนั้นเหรอ หานเซินพยักหน้าแต่เขาไม่ได้บอกเธอว่าเขาฝึกเรื่องราวของยีนได้สำเร็จ ถ้าเธอรู้ว่าเขาฝึกเรื่องราวของยีนได้สำเร็จเขากลัวว่าเธออาจจะชำแหละตัวของเขาเพื่อวิจัย หยุดอยู่แค่นั้น ผู้หญิงคนนั้นพูดกับหานเซินที่กำลังจะก้าวเข้าไปในบ้าน เจ้ายืนอยู่ข้างนอก อย่าได้นำสิ่งสกปรกเข้ามาในบ้านของข้า ผู้หญิงคนนั้นพูด หานเซินรู้ว่าเธอไม่ได้ประสงค์ร้ายอะไร เธอก็แค่เป็นผู้หญิงรักความสะอาดที่เป็นโรคย้ำคิดย้ำทำเท่านั้น หานเซินยืนอยู่นอกประตูและพูด ท่านทำอะไรในช่วงเวลาที่ท่านวิจัยเรื่องราวของยีนร่วมกับผู้นำซีเคร็ต ข้าได้ยินว่ามันเกี่ยวข้องกับยีนขั้นสุดยอด ผู้หญิงคนนั้นเดินเข้าไปในบ้านและหยิบพลั่วออกมา หลังจากนั้นเธอก็เริ่มขุดหญ้าบริเวณที่หานเซินเหยียบออกไป ถ้าเจ้าต้องการเข้ามา เจ้าจะต้องลอยตัวอยู่ตลอด ห้ามแตะต้องอะไรที่นี่เป็นอันเด็ดขาด ผู้หญิงคนนั้นพูดหลังจากนั้นเธอก็ฉีดน้ำหอมใส่หานเซิน หานเซินทำให้ตัวเองลอยตัวตามที่ผู้หญิงคนนั้นสั่ง เขาต้องการจะรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเรื่องราวของยีนกับยีนขั้นสุดยอด และมันยังมีเรื่องราวของ God Sanctuary อีกด้วย ผู้หญิงคนนั้นยังคงพยายามเก็บกวาดบริเวณที่หานเซินเหยียบ และเธอก็พูดขึ้นมา พวกเราวิจัยเรื่องราวของยีน ก็เพื่อที่จะสร้างสิ่งมีชีวิตที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ยีนขั้นสุดยอด นี่เลฟเคลฟซี่ไม่ได้บอกเจ้าถึงเรื่องนั้นอย่างนั้นเหรอ ไม่เลย เขาบอกข้าแค่ว่าคุณสมบัติที่จำเป็นที่จะฝึกเรื่องราวของยีนนั้นสูงเกินไป ดังนั้นมันจึงมีขีดจำกัดถึงสิ่งที่เขาวิจัยได้ หานเซินพยายามที่จะทำให้เธอบอกข้อมูลเกี่ยวกับ หานเซินพยายามที่จะทำให้เธอบอกข้อมูลเกี่ยวกับเขามากขึ้น ผู้หญิงคนนั้นดูไม่ได้รังเกียจอะไรที่จะบอกข้อมูลกับหานเซิน ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเลฟเกรซี่จะยังวิจัยเกี่ยวกับเรื่องราวของยีน แต่เขาพูดถูก คุณสมบัติที่จำเป็นสำหรับเรื่องราวของยีนนั้นสูงเกินไป ทำให้ไม่มีใครฝึกมันได้ แม้แต่ตอนนี้มันก็ยังเป็นโปรเจกต์การวิจัยที่ล้มเหลว ยีนขั้นสุดยอดคืออะไร ยีนขั้นสุดยอดใช้ทำอะไรได้กัน หานเซินถาม ผู้หญิงคนนั้นมองดูหานเซินด้วยสีหน้าประหลาดและถาม เจ้าเชื่อในการมีอยู่ของพระเจ้าไหม ทำไมถึงเราถูกถามคำถามนี้อีกแล้ว หานเซินสงสัยและรำคาญ นี่เป็นคำถามที่เขาไม่อยากจะตอบ หานเซินถอนหายใจและพูด ข้าเคยได้พบกับพวกเขาคนหนึ่ง พวกเขาเรียกตัวเองว่าพระเจ้า แต่ข้าไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นพระเจ้าจริงๆหรือเปล่า พระเจ้าที่เจ้าพบ พวกเขากล่าวอ้างว่าจะทำให้คำอธิษฐานของเจ้าเป็นจริงใช่หรือไม่ ผู้หญิงคนนั้นหรี่ตามองไปที่หานเซิน หัวใจของหานเซินเต้นระรัว เขาเข้าสู่ประเด็นปัญหานี้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเขาจึงรีบตอบกลับไป ใช่
ครับก็จบไปแล้วนะครับผมกับ Super God gene ยีนเทพเจ้านะครับผมอ่าเดี๋ยวผมก็ลงต่อเนื่องเลยก็แล้วกันนะครับ